วันศุกร์ที่ 30 เมษายน 2564 นายกอบชัย กิจรัตนี ปลัดเทศบาลเมืองลำตาเสา ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลำตาเสา พร้อมด้วยนายสุรพล พรหมศิลป์ ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน ปฏิบัติราชการแทนรองปลัดเทศบาลเมืองลำตาเสา นางวราภรณ์ เป้าทอง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ลงพื้นที่ทำความสะอาด ล้างตลาดนัดสี่ขวา หมู่ที่ 7 ตำบลลำตาเสา เพื่อทำการฆ่าเชื้อ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และขอความร่วมมือประชาชนที่มาใช้บริการ ต้องปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดของโรคติดต่อ ของกระทรวงสาธารณสุข อย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัยตลอดเวลา สแกนวัดอุณหภูมิ หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยครั้ง